สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เขาก็จะมาสอนทำสีผิวสีเหลือง โอเค ต่อไปก็ให้เราพิมพ์แมปนะ อ่ะ พิมพ์ตามเลยนะ มันจะพิมพ์น้อยนะ อ่ะเราก็ได้เราเป็นอันนี้ โอเค กดเข้าไปเลย นะคะ แล้วต่อไปเราก็เจอแมปแล้วนะ ให้คลิกเข้าไปนะ คลิกเข้าไปเลย ต่อไปก็กดเริ่มเกมได้เลย รอก่อนนะ เพราะว่ามันจะช้านิดนึงเนาะ โอเค รอ รอก่อน รอ โอเค พอมันกลับหัวแล้วนะ โอเค เราเข้าแมปแป๊บนึงนะ เราเข้าแมปก่อน เราให้มันขึ้นอวตารแป๊บ เดี๋ยวรอก่อนนะ โอเคอุ้ยแป๊บนึงเดี๋ยวรอให้ตัวเรามันขึ้นก่อน งั้นเรายังไม่รอนะ ก็กดไปที่อวตารนั้นก่อนเลย โอเค เรามาโหลดหน่อยนะ เพราะว่ามันจะหลุดหลุดขาดขาดก็กดไปที่ร่างกาย โอเค แล้วก็เลื่อนไปข้างล่างสุดนะ อุ้ยเกิน นี่นี่ทุกคนเราก็จะเจอกับสีผิวนะ นี่ให้ทุกคนกดรับให้เลย เราเราอวตารก่อน แต่ถ้ายังไม่ขึ้นงั้นเราไปก่อนละ เดี๋ยวคนให้ทุกคนกดคำว่าใช้ แล้วถ้ามันขึ้นแบบนี้ให้ทุกคนกดโอเค โอเค ก็จะได้แล้วนะ เป็นแบบนี้เลย โอเค ให้ทุกคนออกแมปนี้นะ กดออกแมป รอ รอก่อนนะทุกคน มันอาจจะช้าหน่อย รอโหลด เราต้องรอให้มันเห็นหน้าเพื่อน แล้วก็เห็นตัวเรา โอเค ให้ทุกคนกดไปที่อวตารนะ กดไป มันเลยจะกดได้ โอเค อันนี้เราก็ได้แล้วนะ แต่ตอนนี้มันยังเป็น อาร์ หก เราก็กดไปเนี่ย เราก็กด Head Boy แล้วก็เลื่อนไปอันสุดเลยนะ โอเค เจอคำนี้ให้ทุกคนกดไอ้ที่มันเป็นสีดำนะ โอเค ก็จะได้แล้ว นี่ เดี๋ยวออกแบบ โอเค ก็จะได้แล้วนะ นี่ สวยมาก